นั้นช่อเองยังไม่รู้เรื่องเลย
โอเค
งั้นพี่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะพูดซ้ายขวาไง
ไม่อันนั้นเคย อืม
พี่มีความหวังสูงว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเป็นพรรคที่ถ้าได้อำนาจนะ
ว่า
จะเปลี่ยนแปลงจริง แต่ตอนนี้ความรู้สึกของพี่เนี่ยก็คือว่าพรรคประชาชนเนี่ยพลิกกาย ใช้ระบบการเมืองเก่า
ยังไงการเมืองเก่า
คือ โทษคนอื่นทุกอย่าง
เอา
ตัวเองไม่เคยผิดเลยเอาอย่างเรื่องนี้ง่ายๆใช่ไหมอย่างที่พี่บอกอ่ะก็ถ้าคุณผิดก็รับไปก็จบแต่วิธี
อืม เขาก็รับ
ไม่เขาไม่ได้รับเขาว่ารับก็จบไงแต่นี่คือรับในการที่แต่คุณผิดมากกว่าฉันนะ
อ้าว อืม
ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ
คือคนนี้คนนู้นแล้วก็ใช้คำอย่างเงี้ยคนนี้ค้าเฮโรอีนอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่า keyword ที่อยากให้ประชาชนที่จะเลือกเนี่ยนี่เป็นคำหาเสียงเลยไม่จำเป็นครับพี่เจี๊ยบนะไม่จำเป็นต้องใช้คำพวกนี้เลยพรรคประชาชนดีกว่าสิ่งที่ออกมาจากปากพี่
อุ้ย
พูดแค่นี้
อย่างนั้น
พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ดีพี่ไม่เถียงนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากกลับมาเล่นการเมืองเก่าไอ้เรื่องนี้ถ้า พี่บอกถ้ามันมีกลิ่นใช่ไหม
อืม
พรรคควรจะมี standard ที่ดีกว่าคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ว่ารอให้ตำรวจมาจับก่อน
อืม
แล้วมาบอกทีหลังว่าเราทำอะไรไม่ได้
อืม
คุณต้องดีกว่านั้น
อืม
ที่พี่พูดทุกอย่างเนี่ยคืออะไรพี่อยากให้พรรคประชาชนเป็นพรรคที่พี่เคยรู้จักกับธนาธรมา
อืม
ที่พี่เป็นคนเปิดเวทีแรกให้ธนาธรขึ้นไปอภิปราย พรรคนั้นมันหายไปไหนพรรคที่อยู่ดีก็ไปยกมือให้กับภูมิใจไทยแล้วก็มาบอกทีหลังว่าเขาหักหลังเขาเขาหักหลังเราก็คุณยกมือให้เขาอะใช่ไหม
อ้าว
พรรคที่อะไรนะพรรคที่บอกว่าจะไม่อย่าลืมนะสโลแกนของพรรคคืออะไร
อืม
มีเราไม่มีเทา
อืม
แต่พี่เจี๊ยบต้องรับนะครับนี่ผมถามผ่านคุณนะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าในพรรคคุณมีเทา
อ่า
แล้วก็อาจจะมีอีกแต่สิ่งที่พี่เจี๊ยบพูดก็บอกว่าพิสูจไม่ได้งั้นผมขอพูดอย่างนี้อย่างเดียว
อ่า
ที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยโรม
อืม
มาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเป็นสแกมเมอร์
อืม
โดยที่หลักฐานของโรมคืออะไรเพราะมีอีกคนหนึ่งไปเขียนเกี่ยวกับคนนี้ชื่อคุณว่าทอมไรท์
อืม ทอมไรท์
อืม
ทอมไรท์เขียนเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้
อืม
หลักฐานของโรมทั้งหมดเนี่ย
อืม
ก็มาจากนักข่าวคนเดียวชื่อว่าทอมไรท์
อืม
แล้ววันนี้ทอมไรท์ก็บอกแล้วว่า คนนี้ไม่ผิดแล้ว
อืม
ใช่ไหมงั้นหลักฐานเนี่ยที่บอกคนนี้ถ้าคนนี้ผิดจริงนะเอาเข้าคุกเลยแต่พี่เจี๊ยบบอกว่า
อืม
แค่นี้จะทำให้คนผิดได้เลยแต่พรรคประชาชนเนี่ยเก่งอย่าง
ยังไง
ทำให้คนชิบหายได้ก่อน
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวมาแก้ไขกันทีหลัง
อืม
นิสัยเนี่ยพี่อยากอะ
อืม
ฝากให้พรรคประชาชนอย่ามี
เป็นอย่าง
อย่า
เออ
นั้นเลยเหรอฮะ
ก็มันไม่เป็น
ในมุมของคุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ก็มันไม่เป็น
ในมุมของคุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้คุณเจี๊ยบได้อธิบายในมุมของเขาว่า
ไม่ใน คือถ้าเป็นอย่างที่พี่เจี๊ยบพูดนะ แล้วก็พรรคประชาชนจะเป็นพรรคที่ไม่ต้องโทษคนอื่น ไม่ต้องอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกว่านะเสียบเนี่ย
แซะ คือชอบแซะชาวบ้านเขา คือประเด็นที่ว่าสสพรรคคุณโดนจับเนี่ยนะสองคนติดกันเนี่ยนะภายในเดือนเดียวเนี่ยนะ มันอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์มากก็ได้ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยไปนั่งชี้นิ้วด่าคนอื่น อย่างเรื่อง เบนสมิธเหมือนกัน ผมก็พูดมาตั้งนานแล้วไอ้พวกนั้นก็เข้ามาด่าผม แบกเทามั่งนู่นนี่นั่น ก็ผมบอกว่าไอ้ที่โรมอ่ะผมพูดตั้งแต่วันแรกที่มันอภิปรายในสภา แม่งไปเอาของทอมไลท์กับสำนักข่าวอิสรามาอ่านกันทั้งดุ้นเลยทั้งโรมทั้งวิโรจน์ ไม่ได้น่าเชิดชูบูชาอะไรเลย แต่ด้วยความที่คุณโรมคุณเป็นสสนะคุณต้องทำได้มากกว่านั้น คุณต้องมีหลักฐาน ไม่ใช่เอาคอลัมน์ข่าวมาพูด แล้วก็ไปป้ายสีคนอื่นเขา ผมไม่ได้มาบอกว่าไอ้คุณเบนสมิธหรือคุณธรรมนัสหรือทุกคนจะเป็นคนบริสุทธิ์แบบไม่มีความผิดเลยนะไม่ใช่นะ แต่พอมันเป็นการพูดในที่สาธารณะแล้วเป็นการไปกล่าวโทษคนอื่นเขาแล้วเนี่ย มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น จริงๆคุณต้องเอามาตรฐานของประชาธิปัตย์มาทำ ประชาธิปัตย์แม่งมาถึงปุ๊บแม่งเอาหลักฐานยื่นปปงเลยปุ๊บอีกประมาณ2อาทิตย์ตำรวจแม่งออกจับปปงแม่งยึดทรัพย์เลย คือเขาไปด้วยหลักฐานเขาไม่ได้ไปด้วยน้ำลาย แต่พรรคส้มเนี่ยมีแต่น้ำลายน้ำลายที่ไปพ่นใส่คนอื่นเขาไปทั่ว การจอมพลังกำลังหาเสื้อเกราะให้ทหารกำลังทำบังเกอร์ดีๆให้ที่ชายแดนได้ใช้ ก็ไปหาเรื่องเขาไปตรวจสอบมูลนิธิเขาไปดูว่าเขาจัดซื้อถูกต้องไหมซึ่งจริงๆไปตรวจสอบเขาไม่ได้ด้วย เพราะมันเป็นเงินของมูลนิธิเขา นะครับไม่ได้เงินหลวง คุณไม่มีสิทธิ์ไปตรวจสอบคนที่ตรวจสอบคือมหาดไทย เขาถือกฎหมายอยู่ ที่ต้องควบคุมดูแลเรื่องมูลนิธิ เนี่ยคุณก็ไปทำอย่างนี้เขาอย่างเหมือนเนี่ยคือ คนอย่างนี้ก็ต้องเจออย่างเนี้ยคนระดับคุณทอมก็ไปพูดเนี่ยแหละนะฮะถึงแม้บางครั้งคุณทอมพูดอะไรบางอย่างผมก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะแต่เรื่องนี้ผมเห็นด้วยแล้วผมเข้าใจว่าแกพูดในทำนองที่ว่าแกเคยคิดเชียร์พรรคนี้ แล้วช่วงหลังนี่มันหลายอย่างมันเห็นชัดเจนว่า ข่าวมันออกมาแล้วว่า <coughs> ที่แม่สอดที่จังหวัดตากเขาเตือนกันตั้งนานแล้วเขาร้องเรียนมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นสสปีแรกตั้งแต่ปี6566เนี่ย ว่าสสคนนี้ทำเว็บพนันออนไลน์แต่พรรคเลือกที่จะไม่เชื่อเพราะอะไร ไม่ใช่ผมว่าเชื่อว่าพรรคไม่รู้นะผมเชื่อว่าพรรครู้แต่พรรคเลือกที่จะไม่เชื่อเพราะว่าสสคนนี้แม่งบริจาคพรรคเยอะสสคนนี้สามารถดูแลการหาเสียงเลือกตั้งด้วยเงินตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งเงินพรรค มากกว่า พรรคมองจุดนี้แล้วพรรคแม่งคิดแค่ว่าเฮ้ยพรรคเราแม่งมีกระแส ส่งตัวเฮียอะไรไปเขาก็เลือกแค่นั้นเอง นะฮะ อะไรกะละมังโคม ไม่แล้วที่ยึดทรัพย์อ่ะมันแค่เครือข่ายนะไม่ใช่ของตัวเบนนะเครือข่ายคือคนที่รู้จักกับเบนนะ ซึ่งเขา ในภาษาข่าวตอนนั้นนะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยเป็นคนทำงานให้คุณเบน กับเบนสมิธนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยความซวยมันจะเกิดกับโรมเพราะว่า หนึ่งอเมริกาได้เอาชื่อเบนสมิธออก จาก list แล้วอเมริกาเอาชื่อเบนสมิธออกจาก list แล้วและทอมไลท์ก็พูดอย่างที่คุณทอมพูดนะว่าก็มาเขียนแล้วว่าเบนสมิธไม่ได้เป็น scammer อ้าวแล้วจะทำยังไงต่อ ทีนี้มึงก็โดนฟ้องดิเขาฟ้องมึงแล้ว100 ล้านแต่คุณเชื่อไหมไอ้พวกด้อมส้มแม่งก็ยังมาถามงงว่าโอ๊ยทำไมอ่ะทำไมเบนสมิธฟ้องโรมได้โอ้ยบ้านเราแม่งไม่มีความยุติธรรมเลยเอ้า เขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาคดีอะไรเลยเบนสมิธนะเอาจริงๆ แต่เขาถูก น้ำลายของโรมถูกปากของโรมเนี่ยไป กดดัน ไปสาดโคลนใส่เขาแล้วก็หมิ่นประมาทเขาเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องได้ และถึงแม้ว่าเขาจะโดนคดีแล้วก็ตามเขาก็ยังมีสิทธิ์ฟ้องได้อยู่ดีที่เขาจะฟ้อง เพราะกฎหมายคุ้มครองอยู่เพราะคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด นะฮะ แล้วทีนี้ ก็มาพูดถึงสสอะไรนะ ชนภัทร นะ พอพรรคตัวเองโดนจับอันนี้จะพูดที่พี่ทอมพูดว่า คือพรรคส้มเนี่ย พี่ทอมพูดทำนองนี้ว่า ถ้าคุณผิดคุณก็ยอมรับผิดคุณไม่ต้องไปชี้โทษคนอื่นไอ้นั่นผิดมากกว่าเราเหมือน คุณขับรถฝ่าไฟแดงแล้วโดนตำรวจเรียกแล้วคุณก็ไปชี้คันอื่นว่าทำไมไม่จับคนนู้นทำไมไม่จับคันนี้ทำไมไม่จับคันนั้น ก็เขาบอกว่าตอนนี้เขาจับมึงอยู่เดี๋ยวไอ้พวกนั้นเดี๋ยวเขาไปไล่ตามกันตามกล้องกันอีกทีนึงก็ได้ อะไรแบบนี้นะแต่เนี่ยคือ ส้มแม่งก็จะมาสไตล์นี้คุณเจี๊ยบก็เมื่อวันผมดูรายการแล้วคุณเจี๊ยบนี่ไม่น่าเชิญมาเลยคือพูดอะไรวกไปวนมาแล้วก็จะชอบพูดทำนองตีกินไปแขวะไปแซะไปด่าชาวบ้าน ไปว่าคุณนู้นคนนี้ว่าผิดมากกว่า <coughs> ทีนี้อย่างเคสสสชนภัทรพรรคกล้าธรรมเนี่ยที่เพิ่งโดนยึดทรัพย์ไปอีก100 กว่าล้านเนี่ย นะทำไมเขายังอยู่ได้ เพราะคดีเขาอยู่ระหว่างการดำเนินของศาลแล้วคืออยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว เขาถูกจับแล้วและได้ประกันตัวออกมา ส่วนเรื่องเขาจะลาออกหรือพรรคจะไม่ให้ลงหรือพรรคอันนั้นก็เป็นเรื่องของพรรคเขาก็ไปจัดการกันแต่มาตรฐานทางกฎหมายบ้านเมืองมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้ของส้มสองคนนั้นน่ะ น่าจะอยู่ระหว่าง ฝากขังช่วงสอบสวนมั้งยังไม่ถึงชั้นฝากขังศาลมั้ง นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ผมว่าก็คงอาจจะประกันตัวยากนะเพราะมูลฐานกับมูลค่า ของทรัพย์มันค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ทีนี้ก็ไม่รู้นะแต่ต้องไปเปรียบเทียบกับชนภัทรว่ายังไงทำไมชนภัทรถึงได้ประกันตัวก็ต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อย นะครับ แต่มันก็ไม่ควรจะไม่ต้องไปเท้าความไปอะไรไปคนอื่นหรอกตัวเองผิดก็ยอมรับผิดซะผมว่ามันจบง่ายกว่าดีกว่ามานั่งต่อล้อต่อเถียงอันนี้คือนิสัยของพรรคส้มนะฮะมีส้มไม่มีเทาไม่มีเทาเลยนะฮะ ก็คิดดูแล้วกันว่าขนาด เรื่องง่ายๆคัดคนเข้าพรรคของตัวเองยังทำได้แบบนี้ แล้วถ้าเป็นงานการเมือง ระดับประเทศจะเป็นยังไง นะครับ อ่ะทีนี้มีอีกเรื่องนึงโอ้ผมงงมาก รัฐบาลพรรคประชาชนจะเปลี่ยนวิธีการทำงานตั้งเป้ายกเลิกกฎระเบียบใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นภายใน18เดือน นี่คือนโยบายพรรคประชาชนนะ ยกเลิกใบอนุญาตที่ไม่จำเป็น <coughs> ภายใน18เดือน จะมีรัฐมนตรีรับผิดชอบภารกิจนี้โดยเฉพาะ ทีนี้ อันแรกเลยที่มันโจหัวขึ้นมามันยกตัวอย่างขึ้นมานะ มันบอกว่า แค่จะทำไอศครีมต้องมีใบอนุญาต ประเทศไทยมีใบอนุญาตจำนวนมากไม่ได้สร้างแค่ภาระต้นทุนประชาชนพ่อค้าแม่ค้าแต่ยังหมายถึงการใช้ดุลพินิจของข้าราชการที่นำไปสู่การเรียกรับผลประโยชน์ การยกเลิกใบอนุญาตที่ล้าสมัยไม่จำเป็นพูดกันมาเป็น10ปีแต่ทุกรัฐบาลที่ผ่านมายกเลิกได้เพียง1ใน3ถ้ายังทำแบบเดิมๆอาจต้องใช้เวลาถึง20กว่าปีจะเสร็จ อ่ะมึงจะยกเลิกใบอนุญาตที่ไม่จำเป็น แต่มึงเริ่มต้นกูก็น่ากูก็กลัวแล้ว ใบอนุญาตการขอทำไอศครีม มันต้องมีสิครับพี่ เอาแค่ทุกวันนี้มีใบอนุญาตเนี่ย นะ ไอติมนะ ขนาดทุกวันนี้กฎหมายก็ต้องมีใบอนุญาตเนี่ยมันยังแอบทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแล้วมันใช้น้ำอะไรทำก็ไม่รู้บางทีเนี่ยขอโทษนะไม่ได้บูลลี่นะ บางทีเนี่ยเห็นเนี่ยเป็นแขกอินเดีย ไม่รู้แขกอินเดียหรือเปล่าแต่ดูแบบทรงเขาแบบพาราตะหน่อยอะตัวดำๆมาขี่จักรยานขายไอติมกะทิเนี่ย ลูกผมจะกินผมยังไม่ให้กินเลย เพราะเราไม่รู้ แล้วไอติมมันเป็นของเย็น ของกินของเข้าสู่ร่างกาย มึงยกเลิกใบอนุญาตไม่ได้ต้องมีเพราะ มากกว่าการดูแลพ่อค้าแม่ค้าคือการดูแลผู้บริโภค นี่คือเนี่ยพรรคส้มมึงก็ชอบ ทำนโยบายอะไรแบบเนี้ยเพ้อเจ้อออกมา เอาใจ คนนู้นคนนี้แต่ไม่ได้ดูเลยว่ามันกำลังจะสร้างปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะ ก็อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างหนึ่งอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องไอ้อะไรนะ คำนำหน้าเพศสภาพอีกนะ ปวดหัวชิบหาย ถ้าพรรคนี้มาเป็นนี่นะตายแน่ๆสารพัดเรื่องเลยนะฮะ สารพัดเรื่องจริงๆ